กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจากประเทศเกาหลีใต้จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของซึงฮุนหมอรักษาโรคทางเดินอาหารที่เพิ่งจะได้หย่าร้างกับภรรยาหลังคลินิกที่เขาเปิดล้มละลายเขาได้ย้ายมาอยู่ที่ชานเมืองของกรุงโซลเพื่อมาอาศัยทำงานอยู่ในคลินิกของเพื่อนในช่วงเดือนพฤษภาคมขณะที่แม่น้ำฮานกำลังเริ่มที่จะละลายได้มีศพของผู้หญิงหัวขาดโผล่ขึ้นมาจากน้ำและลอยมาเกยอยู่บนฝั่งซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่หมอซึงฮุนได้ย้ายมาอยู่ในแถบนั้นพอดีที่คลินิกของเพื่อนแห่งนี้ซึงฮุนที่ทำงานร่วมกับพยาบาลสาวอย่างมียุนที่คอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยเขาและได้อาศัยอยู่คนเดียวภายในห้องพักแคบๆเพราะเขาเพิ่งจะล้มละลายและไม่มีเงินสาเหตุมาจากการเปิดคลินิกในย่านของคนรวยอย่างกังนัมซึ่งมีราคาเช่าที่ดินที่แพงหูฉี่หมอได้เข้ามาอาศัยขอทำงานในคลินิกของเพื่อนที่รู้จักกันเนื่องจากซึงฮุนนั้นเป็นหมอที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนแถบชานเมืองที่มักจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับท้องไส้งานอดิเรกของหมอซึงฮุนก็คือการอ่านนวนิยายแนวสืบสวนสอบสวนเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังสือจนถึงขนาดหยิบติดมือเข้ามาอ่านในที่ทำงานอยู่เป็นประจำหลังนั่งรถเมล์กลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าหมอได้เดินทางไปยังที่พักของตัวเองซึ่งอยู่ชั้นบนของร้านขายเนื้อที่แบ่งให้เขาเช่าภรรยาและลูกชายของคนขายเนื้อได้บอกกับหมอว่ามีพัสดุจ่าได้มาหาเขาโดยคนที่ส่งมาก็คือภรรยาเก่าของซึงฮุนก่อนที่จะแยกจากกันซึงฮุนได้เหลือบไปเห็นชายแก่เจ้าของร้านที่ได้หยิบเนื้อหมูสดๆที่เขาเพิ่งจะแล่ออกมายัดใส่ปากเคี้ยวอย่างหน้าตาเฉยทำให้เขาไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนแถบนี้นั้นถึงได้มีปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้มากนักหลังเข้าไปในห้องแล้วหมอได้จัดการเปิดของพัสดุของภรรยาเก่าและพบว่าเธอส่งมีดผ่าตัดเล่มหนึ่งมาให้กับเขาซึ่งมันก็คือของขวัญชิ้นแรกที่เธอเคยมอบให้หมอตอนที่หมอเรียนจบมาใหม่ๆในเช้าวันต่อมาหมอได้เอาถุงก๊อฟประจำตัวออกมาโยนทิ้งที่กองขยะและเข้าไปทำงานที่คลินิกเหมือนเช่นเคยซึ่งเพื่อนของหมอที่เป็นเจ้าของคลินิกได้มาชักชวนเขาคุยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่กำลังดีวันดีคืนจนเมียของเขาต้องตกใจซึ่งแน่นอนว่ามันช่างสวนทางกับชีวิตของหมอในตอนนี้เสียเหลือเกินเพื่อนของหมอได้พยายามขอซื้อไม้กอล์ฟสุดหรูต่อจากเขาแต่หมอก็บอกปฏิเสธไปโดยอ้างว่าเขาขายกินไปแล้วพยาบาลสาวอีกคนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของมียุนได้ทักถามกับเธอว่าทำไมมียุนถึงมีเงินซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงขนาดนี้มันเป็นของแท้หรือว่าของปลอมมียุนก็เลยบอกว่าแฟนของเธอเป็นคนซื้อให้ซึ่งเขารวยมากๆลำพังเงินเดือนพยาบาลแค่นี้ทำงานทั้งชาติคงไม่มีทางซื้อได้แน่นอนก่อนที่การสนทนาของพวกเธอจะถูกขัดจังหวะโดยลูกสะใภ้ของร้านขายเนื้อที่พาพ่อของสามีมาตรวจลำไส้ซึ่งหมอก็ได้อาสาเป็นคนรับเคสนี้เองแต่ดูเหมือนว่ามียุนจะไม่อยากอยู่ทำงานต่อแล้วเมื่อเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นหมอจึงได้บอกให้เธอออกไปได้เดี๋ยวเขาจะอยู่ตรวจเจ้าของร้านขายเนื้อด้วยตัวเองเมื่อได้อยู่กับคนไข้สองต่อสองหมอได้ยินชายแก่พึมพำออกมาว่าเขาเป็นคนสอนลูกชายลงมือฆ่าหันศพและเอาชิ้นส่วนของเหยื่อไปกระจายทิ้งตามแม่น้ำต่างๆเพื่อทำลายหลักฐานชายแก่ได้พูดออกมาลอยๆและบอกว่าหัวของเหยื่อนั้นยังอยู่ในตู้แช่ของเขาอยู่เลยก่อนที่เขาจะแอบหัวเราะออกมาและสลบไป ในวันต่อมาซึ่งเป็นวันหยุดของหมอ เขาได้นัดพบกับลูกชายเพื่อที่จะได้ไปกินข้าวด้วยกัน หมอได้เดินลงมาที่ชั้นล่าง และเตรียมตัวที่จะไปหาลูก ก่อนที่เขาจะสังเกตเห็นถึงถุงดำปริศนาที่มีเส้นผมของคนโผล่ออกมา วางอยู่ภายในร้านขายเนื้อ มันได้ร่วงหล่นลงพื้น และเผยให้เห็นว่ามันคือหัวของคนจริง ๆ ก่อนที่หมอจะสะดุ้งตัวตื่น และหลุดออกมาจากภวังค์เมื่อสักครู่นี้เป็นสิ่งที่หมอจินตนาการขึ้นไปเอง หลังที่ได้ยินเรื่องราวของชายแก่ และรวมไปถึงถุงสีดำแปลกๆที่อยู่ภายในร้านด้วย หมอได้เดินทางมาหาลูกชายในเวลาต่อมา และได้ไปกินข้าวร่วมกัน เขาได้บอกกับลูกชายว่า ตอนนี้พ่อกำลังเก็บเงินอยู่ เพื่อเตรียมตัวที่จะส่งเขาไปเรียนต่อที่แคนาดา แต่ลูกชายก็เอาแต่สนใจมือถือทำให้หมอถึงกับอารมณ์เสีย และได้ตวาดให้ลูกชายกินข้าว ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะจัดการพังมือถือของลูกชายซะ ลูกชายได้มองไปที่มือถือ ซึ่งมีเพื่อนส่งข้อความมาบอกเขาว่า มีการพบศพคนหัวขาดที่แม่น้ำฮัน หมอได้บอกกับลูกชายว่า อย่าพยายามไปเชื่อข่าวลือในโลกโซเชียลมากนัก ก่อนที่เขาจะพาตัวลูกชายไปส่งที่อพาร์ตเมนต์สุดหรูของแม่ ซึ่งฮุนนั้นไม่อยากให้ลูกชายรู้ว่าตัวเองนั้นตกอับ จึงได้พยายามเก็บรวบรวมเงินเท่าที่มี เอามาเลี้ยงอาหารลูกชายในครั้งนี้ และซื้อข้าวของส่วนตัวให้กับเขา ในเวลาต่อมาหมอได้เข้ามาซื้อเบียร์ที่ร้านสะดวกซื้อ และได้พบกับมียุน พยาบาลสาวผู้ช่วยของเขาเอง เธอได้บอกกับหมอว่าตัวเองมากินข้าวกับครอบครัวแถวๆนี้ หมอก็เลยบอกว่าตัวของเขาเองก็พักอยู่ในแถบนี้เหมือนกัน เมื่อหมอได้เดินทางกลับมาถึงที่พัก เขาก็ต้องตกใจทันที เมื่อเห็นว่าคนขายเนื้อ ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของร้าน ถือถุงเนื้อสดๆรอเขาอยู่ที่หน้าห้องพัก คนขายเนื้อได้บอกกับหมอว่า เขาได้ซื้อเนื้อชั้นดีมาเพื่อขอบคุณหมอ ที่ช่วยดูแลอาการของพ่อของเขาให้ และเขาได้บอกกับหมอว่า ถ้าได้กินเนื้อนี่กับเบียร์คงจะอร่อยชื่นใจน่าดู หมอจะได้ชวนคนขายเนื้อมาดื่มเบียร์ด้วยกันกับเขาหลังปิดร้าน คนขายเนื้อที่ถือวิสาสะเข้าไปภายในห้องของหมอ และชวนเขาคุยนั่นนู่นนี่ไร้สาระ ก่อนจะเปิดประเด็นถามหมอตรงๆว่าทำไมหมอชอบไปด้อมๆมองๆอยู่ที่ร้านขายเนื้อทำให้หมอถึงกับอึ้งไปและหน้าถอดสี โชคยังดีที่พ่อค้าได้ถูกขัดจังหวะ โดยสายโทรศัพท์ของภรรยาที่โทรมาบอกให้เขาช่วยเข้าไปดูอาการของพ่อ วันต่อมาขณะที่ทำงาน มียุนสังเกตเห็นว่าหมอมีอาการแฮงก์หลังจากที่ดื่มหนักมาทั้งคืน เธอจึงได้ตัดสินใจออกไปซื้อโจ๊กเพื่อที่จะมาฝากเขา ก่อนที่มียุนจะได้ยินข่าวทางทีวี ว่ามีคนพบเจอศพหัวขาดเพิ่มอีกรายที่ไซต์ก่อสร้าง โดยที่ศพนั้นมีร่องรอยของของมีคม ในเวลาต่อมา หมอได้นัดเจอกับภรรยาเก่าที่ร้านไอศครีม เธอมาหาหมอโดยที่ไม่ได้นัดหมาย เพื่อหวังที่จะให้โอกาสหมออีกครั้ง ซึ่งมียุนก็ได้เดินผ่านมาพอดี จึงได้พยายามเข้าไปทักทายหมอ ก่อนที่เธอจะต้องจากไปอย่างผิดหวัง เมื่อหมอนั้นนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคน ทั้งหมอและภรรยาได้ไปคุยกันต่อที่ห้อง ซึ่งเธอต้องการให้หมอย้ายกลับไปอยู่ด้วยกันตามเดิม และทิ้งอาชีพหมอภายในเมืองนี้ไปซะ แต่หมอก็ดึงดันที่จะไม่ยอม เพราะเขาเป็นผู้ชายและไม่ต้องการพึ่งพาเงินของเมีย ทั้งคู่ที่ทะเลาะกันยกใหญ่ ก่อนที่จะพลั้งมือทำกระจกห้องน้ำแตก เมื่อภรรยาของหมอจากไปแล้ว คนขายเนี่ยจะได้เข้ามากดกิ่ง เพื่อเปลี่ยนกระจกให้กับหมอ และชักชวนเขาไปดื่มน้ำใจที่ชั้นล่าง หมอได้เล่าให้คนขายเนื้อฟังว่าภรรยาเก่าของเขาพยายามที่จะมาขอคืนดีด้วย แต่เขายังเห็นว่ามันเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจยอม เพราะคนที่ไล่ตะเพิดเขาออกมาตั้งแต่แรกก็คือเธอ คนขายเนื้อก็เลยเล่าให้หมอฟังว่าภรรยาเก่าของเขาเป็นคนฟิลิปปินส์ เธอได้หนีกลับประเทศไป โดยทิ้งลูกชายไว้ให้เขาเลี้ยง เมื่อคนขายเนื้อลุกขึ้นไปเอาเหล้ามาเพิ่ม หมอจะได้ฉวยโอกาสนั้น ลุกขึ้นไปดูในตู้แช่แข็งว่าสิ่งที่เขาสงสัยเป็นความจริงหรือเปล่า ซึ่งภายในนั้นหมอได้พบกับถุงสีดำที่ข้างในนั้นมีหัวคนจริงๆ ถูกใส่เอาไว้อยู่ ในเช้าวันต่อมาหมอได้ตื่นขึ้นไปทำงาน ด้วยอาการแห้งจัด คนขายเนื้อได้โทรมาถามกับหมอว่าทำไมจู่ๆเมื่อวานหมอก็ลุกหายไป หมอจึงได้อ้างว่าเพราะเขาเมามากแล้ว จึงลุกขึ้นไปนอนที่ข้างบน ซึ่งวันนี้เป็นคิวตรวจสุขภาพของเจ้าของร้านขายเนื้อ เพื่อนร่วมงานของมียุนได้บ่นกับเธอว่าช่วงนี้ทำไมยาในคลินิกถึงมีไม่พอต่อจำนวนคนเข้ารับการรักษา ทั้งๆที่พวกเราก็น่าจะสั่งยามาตรงตามจำนวนแล้ว ชายแก่ได้บ่นพึมพำกับหมออีกแล้วว่า ในครั้งแรกมันก็จะทำใจยาก แต่หากได้ลองแล้วก็จะติดใจ จนหยุดไม่ได้เลยทีเดียว ก่อนที่พวกตำรวจจะบุกเข้ามาภายในร้าน เพื่อขอดูข้อมูล คนไข้ที่เป็นชาวเอเชียทั้งหมดกับคลินิกทำให้หมอรู้สึกสงสัยว่าภรรยาสาวชาวฟิลิปปินส์ของคนขายเนื้อนั้น อาจจะไม่ได้กลับบ้านอย่างที่เขาอ้าง และเธอก็คงจะกลายเป็นศพหัวขาดไปแล้ว วันนี้คนไข้เยอะมากๆทำให้หมอรู้สึกหมดเรี่ยวแรงเมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาได้เผลอหลับไปและรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ตอนกลางดึกเพื่อมาหาน้ำดื่มในตู้เย็น หมอยังคงรู้สึกสับสนว่า หัวที่เขาเห็นในตู้แช่ของร้านขายเนื้อนั้น เป็นเรื่องจริงหรือเป็นภาพหลอนที่เขาคิดขึ้นมาเองเหมือนรอบที่แล้ว ก่อนที่หมอจะต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อเขาได้พบหัวของเหยื่อรายนั้น อยู่ภายในช่องฟรีซของตัวเอง วันนั้นหมอคงจะเมามาก และเผลอหยิบมันติดมือมาด้วย โดยที่เขาไม่รู้ตัว ตอนนี้หลักฐานชิ้นสำคัญอย่างหัวมนุษย์ได้มาอยู่ภายในตู้เย็นของหมอแล้วทำให้หมอถึงกับเข่าอ่อนทำอะไรไม่ถูกไปจนถึงเช้า หมอได้ออกไปทำงานตามปกติ ทั้งๆที่ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัว โดยอ้างกับผู้ช่วยพยาบาลว่าเครื่องทำน้ำร้อนที่บ้านของเขาเสีย และเมื่อกลับมาถึงที่บ้านในตอนเย็น หมอก็ได้พบว่าหัวในช่องฟรีซของเขานั้นได้หายไปแล้ว นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น หมอได้เห็นหัวของเหยื่อจริง ๆ หรือทั้งหมดเป็นเพียงแค่ภาพหลอนของเขาที่น่าจะเกิดขึ้นมาจากฤทธิ์เหล้า หมอได้หลอนต่อไปอีกว่า เขามองเห็นสองพ่อลูกร้านขายเนื้อกำลังช่วยกันหั่นศพของเหยื่อออก อยู่ภายในห้องแล่เนื้อ ลูกชายได้ยื่นหัวของศพมาให้กับหมอ ก่อนที่จะถามเขาว่าทำไมหมอถึงเอาไปแต่หัว แล้วตัวไม่เอาไปด้วยหรอทำให้หมอต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย หมอได้เดินออกมาจากคลินิกเพื่อหาซื้ออะไรกิน และได้เห็นพาดหัวข่าว เรื่องการฆาตกรรมตัดหัว โดยจั่วหัวเอาไว้ว่าฆาตกรฆ่าตัดหัวได้กลับมาถึงเมืองนี้แล้ว ก่อนที่เขาจะเหลือบไปเห็นลูกชายของร้านขายเนื้อที่เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์กำลังถูกผู้วัยรุ่นรุมทำร้าย ซึ่งหมอก็ได้เอาแต่ยืนมอง ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลืออะไรเขา ก่อนที่จะเดินจากไป หลังเข้ามาภายในคลินิก หมอได้จับมียุนได้อย่างคาหนังคาเขา ในขณะที่เธอกำลังแอบขโมยยาหนีออกไปจากคลินิก มียุนได้บอกกับหมอว่า เธอจะขอลาออกและห้ามให้หมอ เอาเรื่องของเธอไปบอกกับใคร เธอได้ขอโอกาสหมอว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอขโมย แต่หมอก็ไม่ยอมเชื่อเธอ เพราะกระเป๋าแพงๆ และข้าวของแบรนด์เนมที่เธอมี ก็น่าจะได้มาจากการขายยาพวกนี้ หมอได้ถามกับมียุนว่า จริง ๆ แล้ว เธอไม่ได้มีแฟนรวยใช่ไหม มียุนจึงได้ทำหน้างอนแล้วเดินจากไป วันต่อมาผู้ช่วยของหมออีกคนได้มาถามกับหมอว่าทำไมช่วงนี้หมอถึงนอนอยู่แต่คลินิกมาหลายคืนติดกันแล้วหมอจึงได้อ้างว่าเครื่องทำน้ำร้อนของเขายังคงซ่อมไม่เสร็จก็เลยมาอาศัยน้ำร้อนของคลินิกอยู่ไปก่อนก่อนที่มียุนนั้นจะกลับเข้ามาทำงานตามเดิมเธอได้โกหกหมอเรื่องที่เธอจะขอลาออกพวกเขาทั้งสองคนมองหน้ากันไม่ติดเพราะหมอได้ล่วงรู้ความลับของเธอแล้วหมอได้ตัดสินใจเดินทางกลับห้องพักไปแล้วเห็นว่าป้ายร้านขายเนื้อนั้นปิดทำการสามวันหมอได้เดินไปที่หลังร้านและเห็นพ่อค้าขายเนื้อกำลังลงมือแล่เนื้ออยู่โดยที่มีถุงสีดำซึ่งน่าจะใส่หัวภรรยาคนปัจจุบันของเขาอยู่ภายในห้องนั้นด้วยหมอสังเกตได้จากสีย้อมผมของเธอที่ตรงกับภรรยาคนปัจจุบันของคนขายเนื้อคนขายเนื้อได้เดินตามออกมาทักทายหมอและขอบคุณเขาสำหรับการรักษาอาการป่วยของพ่อหมอจะได้ถามคนขายเนื้อไปว่าทำไมร้านขายเนื้อถึงต้องปิดสามวันคนขายเนื้อก็เลยบอกหมอว่าภรรยาคนใหม่ของเขาหนีกลับบ้านไปหลังจากที่เธอได้มีปากเสียงกับลูกชายของเขาก่อนที่พ่อค้าขายเนื้อจะได้ถามกับหมอว่าภรรยาเก่าของหมอช่วงนี้เธอหายไปไหนไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันเลยหมอก็เลยบอกว่าเธอสบายดีก่อนที่จะรีบตีตัวออกห่างจากคนขายเนื้อและรีบเดินกลับเข้าห้องไปซึ่งหลังจากนั้นพวกตำรวจก็ได้แวะมาหาเขาที่ห้องเพื่อสอบถามกับหมอว่าไม่ได้พบหน้าภรรยาเก่ามากี่วันแล้วตอนนี้ภรรยาเก่าของหมอได้หายตัวไปซึ่งหมอก็ให้การว่าเขาไม่รู้เรื่องมียุได้แวะมาหาหมอที่ห้องพักของเขาเพื่อถามกับหมอว่าทำไมช่วงนี้ถึงได้มีตำรวจมาหาในที่ทำงานและในห้องพักของหมอเขาได้ปากโป้งบอกเรื่องที่เธอขโมยยาไปแล้วใช่ไหมหมอก็เลยบอกมียุนว่าเขาเปล่าแต่พวกตำรวจมาถามหาภรรยาเก่าของเขาที่ตอนนี้เธอหายตัวไปตั้งหากเมื่อมียุนได้ขอตัวกลับบ้านไปหมอก็ได้ตามดูเธอยังไม่คลาดสายตาเพราะเกรงว่ามียุนอาจจะได้รับอันตรายซึ่งมีคนแปลกหน้าได้เดินตามมียุนไปจริงๆเมื่อหมอพยายามวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเธอเขาก็ได้ถูกใครบางคนตีจนสลบไปหมอได้สติกลับคืนมาอีกทีภายในห้องพักของตัวเองโดยที่มีชายวัยกลางคนมาแนะนำตัวกับเขาว่าเขาเป็นสารวัตรวัยใกล้เกษียณที่มีชื่อว่าโจในอดีตเมื่อสิบห้าปีที่แล้วเขาได้ตามสืบคดีเกี่ยวกับฆาตกรคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายเนื้อซึ่งนั่นก็คือชายแก่เจ้าของร้านขายเนื้อคนปัจจุบันแต่เนื่องด้วยหลักฐานไม่เพียงพอจึงทำให้เขาหลุดคดีออกมาได้หมอได้เล่าให้สารวัตรโจฟังว่าภรรยาของเขาหายตัวไปและเขาได้พบหัวคนถูกแช่อยู่ในตู้แช่ร้านขายเนื้อสารวัตรก็เลยบอกให้หมอแกล้งตีเนียนตามน้ำมันไปก่อนจนกว่าเขาจะหาหลักฐานได้สารวัตรโจต้องการที่จะจับพวกมันให้ได้อย่างคาหนังคาเขาแต่ถ้าหากหมอรู้สึกถึงอันตรายอะไรก็ตามแต่ให้รีบโทรไปหาเขาได้ทันทีเมื่อหมอเดินทางมาถึงที่ทำงานเขาก็พบว่ามียุนได้หายตัวไปแล้วก่อนที่ลูกชายของหมอจะได้โทรมาบอกกับเขาว่าตัวเองนั้นได้หนีออกไปจากบ้านของยายและกำลังจะแวะไปหาพ่อที่ร้านขายเนื้อหมอจึงได้รีบบอกให้ลูกชายอย่าเข้าไปที่นั่นโดยเด็ดขาดแล้วให้รีบนั่งรถมาหาเขาที่คลินิกเดี๋ยวนี้เมื่อรอแล้วรอเล่าลูกชายก็ยังไม่มาถึงคลินิกสักทีหมอจึงได้ต่อสายกลับไปหาเขาแต่คนที่รับสายสายนั้นกลับเป็นคนขายเนื้อที่ได้บอกกับหมอว่าตอนนี้ลูกชายของเขาได้ถูกคนขายเนื้อจับตัวไปแล้วและเขาอยากได้สิ่งที่หมอไปจากเขากลับมาคืนหมอได้รีบนั่งรถแท็กซี่เพื่อกลับไปที่บ้านและรีบต่อสายหาสารวัตรโจว่าลูกชายของเขาได้ถูกคนขายเนื้อลักพาตัวไปแล้วหมอได้รีบขึ้นไปหยิบมีดผ่าตัดของภรรยาติดตัวไปด้วยก่อนที่จะรีบวิ่งลงมาที่ป้ายรถเมล์แล้วถูกรถคันหนึ่งพุ่งชนจนสลบไปหมอได้สติกลับคืนมาภายในออฟฟิศของสารวัตรโจ และพยายามถามหาตัวลูกชายสารวัตรจึงได้บอกกับหมอว่าตอนนี้ลูกชายของเขาปลอดภัยดีและมีคนพบศพภรรยาเก่าของเขาแล้วหมอได้บอกกับสารวัตรว่าเขารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเธอซึ่งน่าจะเป็นพวกร้านขายเนื้อไม่ผิดตัวแน่นอนเมื่อวันก่อนเขาเห็นหัวภรรยาคนใหม่ของคนขายเนื้ออยู่ในถุงสีดำภายในร้านด้วยเมื่อหมอได้สังเกตเห็นว่าสารวัตรโจนั้นไม่ได้มีชื่อเรียกว่าโจกูวันอย่างที่เขาแอบอ้างแต่มีชื่อเรียกว่านำอินซูและเขาเป็นจิตแพทย์ไม่ใช่ตำรวจหมอจะได้จัดการตีหัวเขาจนสลบไปหมอได้ขับรถของนำอินซูไปที่ร้านขายเนื้อและแอบเข้าไปที่ห้องแช่แข็งอีกรอบเพื่อตามหาหลักฐานที่เป็นหัวคนก่อนที่คนขายเนื้อจะเดินมาเจอหมอเขาพอดีจึงได้เกิดการต่อสู้กันหมอที่สู้ไม่ไหวได้ถูกคนขายเนื้อบีบคอของเขาจนเกือบตายโชคยังดีที่มีตำรวจตามเข้ามาช่วยเขาได้ทันหมอได้ชี้ไปยังถุงดำซึ่งน่าจะมีหัวภรรยาคนใหม่ของคนขายเนื้ออยู่ในนั้นแต่เมื่อเขาเปิดออกดูทุกคนกลับเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่หัววัวธรรมดาธรรมดาไม่ใช่หัวของคนแต่อย่างใดหมอได้ถูกพาตัวมาที่โรงพักโดยมีผู้คนหลายปากได้แวะเวียนเข้ามาให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครอบครัวของร้านขายเนื้อได้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าพฤติกรรมของหมอนั้นดูมีพิรุธส่วนเพื่อนร่วมงานของมียุนก็ได้บอกว่าหมอได้โกหกเธอเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นเสียและช่วงนี้หมอมักจะทำตัวลับๆล่อๆอยู่ที่คลินิกอยู่เป็นประจำคนขายเนื้อได้บอกกับผู้ตำรวจว่าเขากับหมอนั้นมักจะมานั่งสังสรรค์กันในช่วงเย็นก่อนที่เขาจะพบว่ามีดแล่เนื้อของเขาเล่มหนึ่งได้หายออกไปจากร้านเขาไม่เคยลักพาตัวลูกชายของหมอเพียงแต่นำตัวเขาไปส่งที่คลินิกเท่านั้นที่ภายในตู้เย็นในห้องพักของหมอได้มีหัวของเหยื่อจริงๆถูกแช่อยู่ในช่องฟรีซซึ่งหมอก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าการที่เขาบุกเข้าไปในร้านขายเนื้อนั้นเพื่อหาหลักฐานที่พิสูจน์ว่าคนขายเนื้อกับพ่อของเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ทางการกำลังต้องการตัวอยู่คำให้การของหมอฟังดูเหมือนคนอ่านนิยายแนวสืบสวนสอบสวนจนมากเกินไปแถมยังไม่มีพยานคนไหนเข้าข้างหมออีกด้วยมียุนยังไม่ได้ถูกฆ่าตายอย่างที่หมออ้างและเธอได้ให้การว่าหมอนั่นแหละที่เป็นคนขโมยยาของคลินิกไปโดยที่มียุนนั้นพยายามตามเข้าไปคุยกับหมอเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะไม่ทำให้หมออับอายว่าเธอได้รู้ความจริงที่หมอแอบขโมยยาแล้วและคนที่ตีหมอจนสลบไปก็คือตัวเธอเองเพราะหมอพยายามวิ่งตามเข้ามาทำร้ายเธอสารวัตรโจกุนวันหรือนายแพทย์โจกุนวันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงๆอย่างที่หมอแอบอ้างเมื่อหมอได้ฟังข้อมูลทั้งหมดเขาก็หัวเราะออกมาเสียงดังและโทษว่าคนในหมู่บ้านนี้ช่วยกันจัดฉากใส่ร้ายเขาตำรวจจึงได้ยื่นรูปใบหนึ่งให้หมอดูซึ่งมันเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแบจุงจาเธอก็คือศพไร้หัวที่เจอในแม่น้ำฮันตรงกับตอนที่หมอนั้นเพิ่งจะย้ายเข้ามาในเมืองนี้การสืบหาตัวตนของเธอนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยากเพราะว่าตามหาหัวไม่เจอแบจุงจาคือคนที่หมอยืมเงินสดของเธอสองแสนดอลลาร์เพื่อใช้สำหรับเปิดคลินิกและเธอก็คือเจ้าของหัวที่ถูกแช่อยู่ในตู้เย็นของหมออีกด้วยทำให้หมอถึงกับอึ้งและปฏิเสธไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดได้เผยเห็นว่าแบจุงจากับหมอนั้นได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งเธอได้เข้ามาขอยากับหมอและเสพยาจนเกินขนาดก่อนที่จะขาดใจตายไปในที่สุดหมอที่เกรงว่าตัวเองจะเดือดร้อนจึงได้ทำการหั่นศพของเธอออกและกระจายไปทิ้งตามที่ต่างๆภายในเมืองโดยที่ยังเก็บส่วนหัวของเธอเอาไว้ภายในตู้เย็นของเขาภรรยาปากสุดท้ายก็คือนายแพทย์นำอินซูซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของหมอและเป็นพ่อบุญธรรมของลูกชายหมอ นำอินซูได้บอกกับตำรวจว่าภรรยาเก่าของหมอนั้นได้บอกกับเขาว่าจะเข้าไปเยี่ยมหมอที่ห้องพักก่อนที่เธอจะหายตัวไปซึ่งน่าจะสันนิษฐานได้ว่าหมอน่าจะลงมือฆ่าเธอในตอนที่มีปากเสียงกันเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงทำให้หมอเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนพวกตำรวจต้องมาลากตัวเขาออกไปนำอินซูได้อธิบายเพิ่มเติมว่าหมอนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและต้องใช้ยาระงับประสาทอย่างต่อเนื่องส่วนคนที่ชื่อโจกุนวันนั้นก็คือชื่อนักสืบคนโปรดในนวนิยายของหมอที่หมอชอบอ่านอยู่เป็นประจำวิธีการฆ่าคนของหมอและการอำพรางศพแบบนี้เขาก็น่าจะเลียนแบบมาจากนวนิยายด้วยเช่นกันข่าวได้สรุปว่าหมอซึงฮุนนั้นคือฆาตกรต่อเนื่องที่ลงมือฆ่าคนแล้วตัดหัวของเหยื่อมาเก็บเอาไว้ในตู้เย็นและรวมถึงเป็นฆาตกรที่เป็นคนลงมือฆ่าภรรยาเก่าอีกด้วยเขาได้กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ต้องเข้ารับการรักษาโดยด่วนแต่หมอก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าภรรยาเก่าของตัวเองก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปสับสนงุนงงสงสัยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเองครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงไปแล้วที่ร้านขายเนื้อภรรยาคนปัจจุบันของเขาได้เดินทางกลับมาจากบ้านนอกและได้สวมแหวนเพชรวงใหม่ซึ่งมันดูคล้ายกับแหวนภรรยาเก่าของหมอโดยเธอได้บอกว่าพ่อสามีเป็นคนมอบให้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้ารถได้เผยให้เห็นความจริงอีกเรื่องหนึ่งว่าชายแก่เจ้าของร้านขายเนื้อได้เป็นคนลงมือฆ่าภรรยาของหมอโดยที่มีลูกชายตามมาจัดการกับศพของเธอโดยการชำแหละภรรยาของหมอออกเป็นชิ้นๆและเก็บชิ้นส่วนเนื้อของเธอไว้กินหรือขายมันให้กับลูกค้าเพราะเป็นแบบนี้ถึงได้ไม่มีคนพบศพของเธอส่วนมียุนนั้นก็ได้กลับเข้ามาทำงานในคลินิกตามเดิมและยังคงแอบขโมยยาออกไปขายอยู่เรื่อยๆแบจุงจาได้เสียชีวิตเพราะเสพยาเกินขนาดจริงๆและหมอก็จัดการหั่นศพของเธอเพราะกลัวความผิดถึงแม้ว่าหมอนั้นจะไม่ได้ฆ่าเธอก็จริงแต่เขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของเธอเพราะยาที่เขามอบให้กับแบจุงจามีปริมาณจนมากเกินไปซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นหมอได้ทำการหั่นศพของแบจุงจาออกและเอาไปกระจายที่ที่แม่น้ำฮันชายแก่ก็คือฆาตกรต่อเนื่องเมื่อสิบห้าปีที่แล้วตามคำบอกเล่าของนวนิยายที่สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงที่หมอชอบอ่านอยู่เป็นประจำและภาพยนตร์เรื่อง bluebeard นี้ได้ถูกสร้างและดัดแปลงมาจากวรรณกรรมฝรั่งเศสซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามีและห้องต้องห้ามของเขาที่เขาจะห้ามภรรยาทุกคนว่าห้ามเปิดเข้าไปดูโดยเด็ดขาดเพราะเขาได้ทำการฆาตกรรมภรรยาเก่าๆของเขาทุกคนและซ่อนศพของพวกเธอเอาไว้ภายในนั้นภรรยาคนใหม่ที่ชอบสอดรู้สอดเห็นและได้เผลอเปิดเข้าไปในห้องแห่งความลับก็จะถูกเขาฆ่าตายเรื่อยๆเป็นการเล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของคนซึ่งชายเขาน้ำเงินในที่นี้ก็น่าจะเป็นชายแก่เจ้าของร้านส่วนหมอนั้นที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ภายในบ้านของเขาก็เปรียบเสมือนภรรยาคนใหม่ของชายเขาน้ำเงินโดยห้องแห่งความลับของชายแก่ก็คือห้องแช่แข็งของร้านขายเนื้อที่เขาเอาไว้แช่เนื้อคนหมอที่ไม่สามารถอดทนต่อความอยากรู้อยากเห็นได้ก็เลยทำให้ชีวิตของเขาต้องพังทลายในที่สุดก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง bluebeard